ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะผมวันนี้เราก็จะมาเล่นตัวละครที่ผมอยากเล่นเองไม่มีผู้ใดสั่งนะฮะผู้ใด <laughs> นะครับนะนั่นตัวละครนั้นนะผมนั่นก็คือบาโอนั่นเองครับผมบาโอคืออะไรบาโอเป็นผลงานก่อนที่อาจารย์อารากิเนี่ยจะมาเขียนโจโจ้นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยพลังอะไรแต่ละอย่างเนี่ยมันก็จะมีความคล้ายตัวละครในโจโจ้เหมือนกันนะครับผมไม่ขนาดดีไซน์เนี่ยยังคล้ายๆกับคาสเลยนะครับวันนี้ผมก็จะมาเล่นกัน เอาเลย ผมเอาเลยนะครับ มันก็จะมีชุดตอนนี้เขา ยังเป็นคนอยู่อันนี้อะไรเงี้ยแต่ผมเอานี้แล้วกัน แล้วก็ต่อไปเอาใครไปด้วยดีอ่ะ เอา โจทาโร่แล้วกันนะ โจทาโร่ ไปแล้วนี่เอาโจทาโร่ไปแล้วกันนะผมชอบโจทาโร่นะฮะโอเค มาเริ่มกันแล้วโอ้ยเปิดมาก็โจนาธานเลยนะฮะเนี่ยมา นี่คืออิคุโระนะครับคนเมื่อกี้นี่คือบาโอสิ่งมีชีวิตที่ถูกดัดแปลงมานะบาโอพูดไม่ได้ผมต้องมีนักพากย์นะฮะ มา ผมบอกเลยว่ามันเป็นตัวละครที่เล่นมันมาก หลังจากที่ผม เอ้ยเดี๋ยวค่อยคุย มา มันเป็นตัว ละครที่เล่นมันมากนะทุกผู้ชมนี่ มันแล้วมันโหดมากด้วยประเด็น นี่โอเรอร์ แล้วอีกอย่างครับบาโอเล่น stand ไม่ได้เอาเดี๋ยว อย่าพึ่งดิ บาโอไม่มีบาโอต้องเก็บ stack จากการจับนะผมไม่สามารถเอ้ย นี่ โอ้ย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 มัน overdrive ใส่ผมมัน overdrive ใส่ผมมัน overdrive ใส่ผมว่า นี่แน่โจนาธานเหรอ บาโอน่ะไม่มีทางหยุดยั้งความบ้าคลั่งนี้ได้ มานี่เอาไปกินก่อนเลย มาเรามาดูท่าไม้ตาย รา บาโอนะผมมือสามารถพ่นกรดได้นะฮะ เป็นท่าเวลาถูกกำจัดแล้วบาโอ พลังสายฟ้าราธมินเฟมินัม โอเค ครึ่งหลอดครับผมมา เรียบร้อยจ้ะ เฮ้ย ลบเรียบร้อยลบแล้ว เนี่ย Saber Phenomenon เรียบร้อยครับผมบาโอของเรา บาโอมันพูดไม่ได้นะท่านผู้ชม นี่คือบาโอไงล่ะ นะลองไปดูนะครับผมบาโอหนุกเป็นการ์ตูน ยุคเก่าที่หนุกมากเลยทุกคนผมอยากให้ลองไปดูมากเลย ลองไปเขียนดูนะครับผมบาโอ มนุษย์บาโอครับผมนะ น่าจะมีตาม YouTube อยู่นะเพราะว่ามันเป็นการ์ตูนเก่าอ่ะมันหาถูกลิขสิทธิ์ดูไม่ได้แล้ว มันเป็นเหมือนแบบการ์ตูนแบบการ์ตูน DVD อ่ะ หาลิขสิทธิ์หาถูกลิขสิทธิ์ดูไม่ได้แล้วดูได้ตาม YouTube เลยผมว่าผมเคยเห็นอยู่แบบ แต่ตัวผมก็ดูใน YouTube นั่นแหละผมนะ เอ้ยเลิกเมาส์ก่อนเลิกเมาส์ก่อน ไอ้พวกนี้มันมี stand เว้ย เมื่อกี้โจนาธานมันมี stand เดี๋ยว โอ้ยเดี๋ยว อะไรจะอะไรกูนักหนานะฮะ โอ้ย เอาเลย เฮ้ยชิบเป่งละ เดี๋ยวฟูกามิยุยะทำไมมึงโหดจังวะ เอาไปกินบ้างดี มา นี่ นี่โดนไป ใครก็ตามที่ทรยศ บาโอจะ และนี่คือเวลาสุดท้าย บาโอพลังสายฟ้าตะมิน เรียบร้อยครับผม อย่ามาแหย่มกับบาโอ รอ ไออิคุโรฮะไอฮาชิซาวะเนี่ยมันเป็นชื่อบาโอตอนยังเป็นร่างมนุษย์นะ มันมีท่าปล่อยหัวเป็นหนามอะ เรียบร้อย เอาไปกินก่อน เรียบร้อย นะครับผมบอกเลยเป็นตัวละครที่เล่นมันมากผมว่ามันเลยเล่นเป็นผู้ใช้สแตนอีกเลย นี่ Retire ไปต่อ โอ้โจเซฟโอ้โจเซฟกับอับดุลว่ะ ไม่เป็นไรไม่หวั่นอยู่แล้ว
そいつに触れることは死を意味する。これが馬王だ。
อย่าประเมินบรรเทาเฮอร์มิเพอร์เพอตามไปแล้วกันนะ ไม่เคยเจอโจเซฟเลยว่ะมาดิ เนี่ยผมเพิ่งเคยเจอโจเซฟแก่ครั้งแรกตั้งแต่เล่นเกมนี้มาคุณก็นึกดูดิ เฮอร์มิตาเพอร์เพอร์เหรอเฮอร์มิทเพอร์เพอร์เฮอร์มิทเพอร์เพอร์ ฮาร์มอนเหรอ เอาไอ
シューティングビースズスティンガーフェノメノン、ディスキニハーデンセイバーフェノメノン。
โจเซฟตกสุดยอดสิ่งมีชีวิตได้เหรอ สุดยอดสิ่งมีชีวิตแล้วยังไงอ่ะ perfect ไปดิ
馬王のアームドフェノメノンはまだ解けない。
มา โจเซฟเสียเลย โจเซฟกูตกสุดยอดสิ่งมีชีวิตมันตั้งเยอะ บารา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 นี่ มันเป็นคำติดปากของบาโอไอ้บารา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 เว้ย ไม่ต้องตีไม่ต้อง ฮามงฮามอนอะไรอะมาฮามอนอะไรอะฮามอนอะไรอะโจเซฟฮะ perfect 2รอบเนี่ยโอ้โห นี่กูต้องได้ SS แล้วป่ะวะ โอ้โหได้แค่ S ธรรมดาไม่เป็นไรได้ โอ้โหเคโจโอ้โหเฮ้ยอย่างน้อยก็ไม่เจอฮอฮอตอย่างน้อยฮอฮอตก็เป็นตัวช่วย
そいつに触れることは死を意味する。これが馬王だ。
บาโอดะ รู้สึกดีจริงๆเลยที่เวลาเห็นอะไรมันเป็นระเบียบแบบนี้นะ อีกไม่นานหรอกนะไม่นานหรอกนะ ไม่นานหรอกนะจ๊ะไม่นานหรอกนะจ๊ะ ไม่นานหรอกนะจ๊ะไม่นานหรอกนะจ๊ะ เอาเฮียแล้ว อ้าว กูไม่ได้ perfect มึงเลยเนี่ย ทำอย่างนี้กับกูทำไมเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย ไอเวนี่ไม่ได้แล้ว เคโจเคโจเหรอเคโจเหรอเคโจพูดเพราะเหรอพูดเพราะเหรอ เหรอ เราชู พูดเพราะเหรอพูดเพราะเหรอ พูดเพราะเหรอ พูดแตกเหรอ เด็กลาดลีเอาเด็กลาดลีหรือเปล่าเราอะฮะ
敵の匂いだ。
มามึง
悪いのはこの生き物だ。馬王は思った。
ตายไป บาเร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 
こいつの匂いを止めてやる。馬王ブレイクダーク
ดาเฟนอมมาเฟโนมินอมมันเป็นสารในตัวบาโอครับผมเป็นคล้ายๆเลือดของตัวบาโอเลย perfect เรียบร้อย นี่คือบาโอยังไงเนอะ ไปต่อ อ้าวฮี <laughs> เอ้ยบาโอเจอบาโอครับผมท่านผู้ชม เฮ้ยนั่น มันส่งใครมาฆ่าฉันเนี่ย เฮ้ยนั่นมันชุดของนักฆ่านี่ อันนี้คือ เฮ้ย เราประมาทไม่ได้ครับเราเจอตัวเราเองสิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือตัวเราเอง พระพุทธเจ้าเคยกล่าวไว้ใช่ไหมบารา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  ดีมึงไม่แต่งตัวเหมือนกู ไม่แต่งตัวเหมือนกูดีใจมากไม่งั้นเราคงสับสนกันตาย เนาะ ใช่ไหม โอเค
馬王のアームドフェノメノンはまだ解けない。
มา เปิดก่อนได้ปูดได้เปรียบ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 ดีได้เปรียบดี มาได้เปรียบ มาต่อครับผม นี่แน่ ไปต่ออีกหน่อย เฮ้ยไปเลย เรียบร้อยครับผม perfect เรียบร้อย
力で戦おう。
เฮ้ยฉันใช้พลังนี้ได้ เปลี่ยนชุดดีกว่า เอ้ย to take on dress เออน่ะอ้าวโจเหยินวะมาดิ ไม่เคยกลัวหรอกโจเหยินนะ
そいつに触れることは死を意味する。これが馬王だ。
自分のことだ。直接自分で言って自分の目と耳で知りたい。
โอเคมาโจเหยินก็โจเหยิน มาโจเหยินหรอโจเหยินหรอมา
シューティングビー
なめるなよ。
อ้าวโจเหยินมึง
倒さなくては戻らない。
เอ้ยโจเหยินมึงจะเกินไปแล้วนะมึงจะเกินไปแล้วนะ เฮ้ยเชี่ยมัน เฮ้ยมันโดนลบว่ะ เฮ้ยผมประมาทโจเหยินเกินไป เปิดช่องให้มึงเฉยๆเหอะ มึงจะเกินไปแล้ว
倒せるのか。柔らかくて妙なことは考えるな。
อย่าละอย่าละอย่าละ
柔らか
シューティングビースズスティンガーブレイクダウンサンダーフェノメノンシューティング
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้ผมหลบ stand โจเหยินมาแล้วเนี่ยไอโจเหยินมึงโกงกูเหรอมึงโกงกูเหรอโจเหยินฮะ เฮ้ยมันบล็อกกูเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยโจเหยินมัน ไอ้โจเหยินไอ้สัส เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวไอ้เหยินไอ้เหยิน
シューティングビースズス
ไอ้เหยินมึงก็เกินไปเลยไอ้เหยิน
ソフトウェ
หลบไอ้เชี่ยเราไม่หลบไม่ได้ละเมื่อกี้มัน
今お前の体から摩擦を奪う。
โอ้ โอ้โหไอ้เหยินเอ้ย
滑っていきな。
เดี๋ยวมึงโดนเดี๋ยวมึงโดนไอ้เหยิน กูแรง S มาตลอดกูจะมาแพ้มึงไม่ได้โจเหยินเนี่ย มา มึงอะไรกับกูเนี่ยฮะ อะไรกับกูนักหนา มึงเก่งเหรอ มึงเก่งเหรอมึงเก่งเหรอ เก่งนักเหรอ มันชอบหลบอ่ะ มันชอบ บล็อกห้าจังไอ้เหี้ย มา ตาย โอ้โห Final round มา มึง เปิดก่อนได้เปรียบเหรอมึงอ่ะเปิดก่อนได้เปรียบใช่ไหมมึงอ่ะฮะ มึงจะอะไรนักหนากับกูเนี่ยหื
倒せるのか
อะไรนักหนาเดินหนีเหรอเดินหนีเหรอ
強いぞソフトウェ
แอคอะไรอยู่มึงแอคอะไร แอคอะไรแอคอะไรฮะแอคอะไร แอคอะไรแอคอะไร แอคอะไรฮะมึงแอคอะไร โดนไปอีกดอกตายเรียบร้อยมึง ไปเป็นขาเขียวอินไป เออ perfect กูได้แรงบีเลยโธ่ เวเทอร์ว่ะ โอ้โห เราด่านมันเองเนี่ยนะ Weather Report
向こうへ行け。
ไปจากฉัน
蹴り殺す。
ไม่งั้นฉันจะโซแกไปตาย ต้องเสียงที่ต่างภูเบศร
やっ
ฟีโนมินอมอ้าวแล้วไม่เลือดกูลด บารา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  บาเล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  บาเร
や
บาเรบาเรบาเรมาดิ
転んだ。
มาดีฮาฟูมา
馬王のアームドフェノメノンはまだ解けない。
มา มาต่อ นานี่
や
มานี่ต่อเวเทอร์เหรอ คิดว่าเก่งเจ๋งเหรอ โอ้เรา
慣れ慣れしい。
ไม่มีเอ้ย
頭上に気をつける。
เฮ้ยชิบหายแล้วติดพิษ เดี๋ยว
天候
กูติดพิษกบมันได้ยังไง
やつ上
บาเลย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 เรียบร้อยครับผม ตูมไปปืนใหญ่ นิวอาร์มสตอง นี่ rank A โอ้ยเกือบได้ rank S แล้ว เบาเว้ยเบา โอ้โหสบายเลย เกียร์โจ้ ผ่านบ้านดีโอซะ
これが馬王だ。
เออเบาเด้อ แกหนีไม่ได้หรอก แกหนีไม่ได้หรอกมา เอ้ย มา บาโอ บาเลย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 มานี่บาโอ เฮ้ย โอ้ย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  มันดุเดือดมากมันดุเดือดมาก โอ้เราโดนโอล่าไป โดนไปเฮ้ยเดี๋ยว เอาชิบเป่งละใช้ทำให้ตายไม่ได้เดี๋ยว เฮ้ยมึงเลิกปาลีอะไรนั่น บาเล่เรียบร้อยโดนไปก่อนเลย เจนทรันวีบเหรอ ไว้อะไรเจนทรีวีบเหรอ เฮ้ยมึงจะหลบกูได้เยอะเกินไปละ เฮ้ยมึงเกินไปละไอแว่นนักเล่นสกีฮะเยอะเกินไปแล้วนะ ไอแว่นนักเล่นสกีเยอะไปแล้วนะเป็นแค่ ลูกน้องกระจอกกระจอกของเดียโบโลอย่ามา มึงแค่ลูกน้องกระจอกกระจอกของเดียโบโลอย่าเฮ้ยเฮียละ เฮ้ยมันบล็อกท่าไม่ตายผมได้วะ มึงเยอะเกินไปแล้ว โอ้ย มาเลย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  เรียบร้อยครับ บอกแล้วบาโอเล่นสนุก เรียบร้อยเกรด A และนี่ก็คือบาโอยังไงเล่า โอ้โหดมกันแรง S โอเคผมนะ โอเค จบกันแล้วสำหรับบาโอครับผมนะ part ต่อไปก็น่าจะเป็นคายเคียวอินนะผมเห็นมีคนขอมาอยู่ครับแล้วก็ต้องแจ้งสำหรับคนที่ขอดีเอโก้มาอะไรก็ตามผมจะบอกว่าดีเอโก้เนี่ยผมเล่นไปแล้วนะแล้วก็ บางคนอาจจะไม่พอใจที่มันอาจจะแบบบอทตบกันแต่ตอนนั้นคลิปนั้นผมทำเพราะว่าผมรีบนะฮะแต่ผมก็ไม่รับประกันว่าผมจะกลับมาทำแล้วหรือเปล่าเพราะว่าตัวละครพวกนี้เนี่ยมันเยอะนะครับผมว่ามันจะมีสักวันที่ซีรีส์นี้ก็ต้องจบลงเพราะว่าผมเล่นครบทุกตัวละครนะฮะเพราะฉะนั้นทำคลิปช้าอย่างนี้ทุกคนก็จะได้ดูตัวละครที่ ไปเรื่อยๆผมอาจจะลีลาหน่อยนะท่านผู้ชมแต่ว่าเพื่อให้แบบมันมีอายุยืนคลิปที่ยาวนานขึ้นนะไม่ใช่ว่าแบบเล่นแป๊บๆจบแล้วจบแล้วอะไรอย่างงี้นี่ผมมันก็แบบว่าผมก็ไม่มีอะไรแคสต่อแล้วนะเพราะฉะนั้น รอกันหน่อยนะครับโอเคสำหรับวันนี้ครับผมใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมนะก็อยากเล่นตัวอะไรอยากให้ผมเล่นตัวอะไรคอมเมนต์มาเดี๋ยวผมจดทิ้งไว้นะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับผม